ตลาดเช้าคนจะเยอะกว่าเพราะว่าเขาจะพวกแม่ค้าที่อยู่บ้านข้างนอกเขาจะเข้ามาซื้อของออกไปขายตามร้านเป็นร้านของชำเป็นร้านอย่างสิเขาจะเข้ามาซื้อของสินะเขามาซื้ออาหารสดอย่างประมาณซื้อออกไปขายอีกตอนหนึ่งอะพวกรถพุ่มพวงรถอย่างสินะซื้ออาหารสดซื้ออย่างไปขาย คนหลายเพราะว่าตลาดแถวสีขอสำโรงทาบหัวตะพานจังซี่เขาก็ต้องมาซื้อตลาดอุทุมพรเนาะเพราะว่าตลาดตรงนั้นบ่มี
ว่าตลาดเช้าคนมันสิหลายกว่าตลาดกลางวัน คนซื้อสิหลายกว่า เพราะว่ารายได้มันก็สิได้กว่าตอนกลางวัน
พวกแม่ค้าที่อยู่บ้านข้างนอกเขาจะเข้ามาซื้อของออกไปขายตามร้านเป็นร้านของชำเป็นร้านอย่างสิเขาจะเข้ามาซื้อของสินะเขามาซื้ออาหารสดอย่างประมาณซื้อออกไปขายอีกตอนหนึ่งอะพวกรถพุ่มพวงรถอย่างสินะซื้ออาหารสดซื้ออย่างไปขาย
แล้วเวลาแม่ตั้งร้านน่ะค่ะแม่ตั้งร้านตั้งแต่จักโมงจนฮอดจักโมงคะ
ตี 2ฮอด6 โมงเช้าฮอด2 โมงบางมื้อบ่มีคนก็2 โมงเกือบ3 โมงลูก
เริ่มตั้งร้านประมาณตี 1
แล้วปิดล่ะคะแม่
ปิดเริ่มเก็บกับประมาณ7:30ช่วงประมาณสักตี 4ตี 5ตี 4แต่มันก็พูดถึงก็มีเรื่อยๆตลอดแล้วเนาะ
ค่ะ
ของแม่นั่นเพราะว่าเป็นร้านกาแฟตอนดึกมันมีร้านแบบเปิดบ่หลายปานใดนะบ่หลายร้านปานใดจังซี่นะเนี่ยคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนี่เพราะว่าแม่ค้าข้างนอกก็เริ่มเข้ามาลูกค้าขาจรก็มาจังซี่นะ
จ้ะ
เศรษฐกิจมันบ่ดีเด้อค่ะ มันย่ำแย่ที่นี่คนก็บ่ค่อยมีเงิน การจับจ่ายมันก็น้อยลงนะคะก็เฮ็ดให้เราแบบขายยาก
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขายสองเวลาแม่นบ่คะแม่
แม่นค่ะต้องขยันเพิ่มลูก
อ๋อแล้วนี่แม่ขายมาโดนหรือยังคะ
แม่ขายได้13 ปีแล้วค่ะลูก
โอ้ขายตลาดบ้านเราแม่นบ่แม่
จ้ะ